หนึ่งแต้มครับ วันนี้มาไวครับยังไม่ได้ตั้งกล้องนะครับมาแล้วครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเหมือนเดิมนะครับน้าอ้นนะครับกับช่องสายวิ่งฟิชชิ่งครับวันนี้จะเอาเหยื่อยางลุงแซมนะครับมาติดเทอร์โบนะครับตีปลาเจ็บกันนะครับไปตามผลงานเลยครับ ดูครับ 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 วนหลายทีครับรุ่นนี้ครับ ป๊อกน้อยครับ เอาจนได้ครับ ตัวเล็กสเปคนะครับพอได้ค่าเวลาไปครับ ครับ เสียเหยื่อ ครับพอได้ค่าเวลานะฮะ เหยื่อหายไปเลยหลุดไปเลยนะครับ เดี๋ยว ตัวนี้นะครับ เราจะปล่อยนะครับ
ให้มันโตก่อน
ให้มันโตก่อนนะครับค่อยเจอกันใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาปล่อยแล้วครับ ใหญ่เก็บเล็กปล่อยนะครับ ไป แล้วครับโอ้โหอย่างห้าวครับตัวนี้ครับ พอได้ค่าเวลาครับ ไปต่อ เมื่อกี้เสีย ลุงแซมไปนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยน เอาพิมพ์ลงครับแต่เติมใบพัดให้ฮะ นั่นนะโอ้โหตัวใหญ่นั่นน่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงรอก่อนอย่าเพิ่งไปไหนนะ ครับ ไป ฟ้าลั่นครับ เติมใบพัดให้ครับ
วิ่งมุดป่าเลย ถ้ามันตามเยอะจริงก็ลงน้ำเด้อว่ะ จะไป
เอาครับ เรียบร้อยครับ ไม่อยู่ครับ กัดโดนหาง <laughs> เอาละครับ action ใหม่ๆครับเริ่มเข้ามาแล้วครับ เติมใบพัดให้ครับ เอาไหมครับ ไม่อยู่ครับโอ้โหครับ ตอนนี้ครับได้การครับ ได้การแล้วครับ น่าจะกัดโดนขานะครับ เดี๋ยว เอาไหมครับ โอ้ขาขาดเลยครับ ดอกเมื่อกี้ครับ ดอกเมื่อกี้ครับขาไปเลยครับ ขาหายข้างนึงเลยครับ นี่แหละครับเอาเลยครับขาขาดนี่แหละครับ <laughs> ขา มันเอาขาขาดไปข้างหนึ่งเลย กัดสองทีไปเลยอะขา บึ้มตึม ตึม ตึม ตึมตามมาครับแต่ไม่เอานะฮะ เอาครับ เอาแล้วครับ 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 เอาแล้วครับหลุดครับ หลุดครับ ไม่เป็นไรเอาใหม่ครับผม ครับปีตามครับปีตามครับ เอาอีกแล้วครับ โอ้โหกัดพลาดครับ ดอกนี้ครับ วันนี้ปลาห้าวครับ
สแกนด้วยคนครับ
วันนี้ ปลาค่อนข้างดุครับ อย่างดุอะวันเนี้ย
เดี๋ยวไปแอดขอแจมด้วยคนนะครับผม
ครับเชิญครับ
ระหว่างเหยื่อสดไม่อดตายกับ ไอเหยื่อยางนะครับผม
ฟ้าลั่นนะครับปะทะนะครับ เหยื่อสดนะครับปลาไหลครับ
นี่นะฮะ
นาแอดนะครับมาดูนะครับว่า
ลองดูนะครับใครจะกินก่อนนะครับผม
อันนี้จะได้การครับ เอาแล้วครับเอาเหยื่อยางแล้วครับ
โอ้ยางนะครับผม
เอาแล้วครับเอาเหยื่อยางนะครับ เอาเหยื่อยางนะครับ
เรียบร้อย
เอาเหยื่อยางแล้วครับ เอาเหยื่อยางแล้วครับ ครับแต้มที่สองครับ
มันสิได้ปล่อยอีกว่า
เข้ามุมปากเลยครับ ดอกนี้ครับเข้ามุมปากเลยครับ วันนี้ป๊อกหมดนะครับป๊อกหมดวันนี้นะครับ โอ้ไปเยอะเหยื่อยาง เดี๋ยวค่อยเก็บครับ ป๊อกหมดครับนะครับ
เหยื่อหายอีกแล้ว
นี่ตกอยู่ แต้มที่สองครับค่าเวลาครับ รุ่นไม่ใหญ่ครับ ไซมินิครับ ครับเดี๋ยวปลด
กำลังห้าวเลย
ให้น้องคิวปลดครับ ปลด ปลาโหดครับวันนี้ปลาโหด พิมพ์พิการครับ ปากฉีกหมดแล้วครับ ตีทั้งเป็นปากฉีกๆนี่แหละครับ ไปต่อครับ ดูดิ เป็นไหม ไม่ถึงครับ ฟ้าลั่นติดเทอร์โบครับ
มันไล่เข้าไปใกล้ ใกล้
เอาอีกแล้วครับ เอาอีกแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
หลุดครับตัวนี้หลุด เอาไหมครับเอาไหม
โอ้ตัดดีเว้ย
โอ้เอาดีจริงๆเลยฟ้าลั่น
เออ
ฟ้าลั่นติด
ดีจริงครับ
ฟ้าลั่นติด speed ครับติดเทอร์โบครับ
เขาดีจริง
ขาข้างเดียวก็ยังสู้ครับ
ๆก็แปลกๆไปเรื่อยป่า มีเสียงด้วยขากระดิกด้วย
<laughs> ขาข้างเดียวครับ
กัดก็
นี่ไล่มาจนถึงฝั่งเลย
ก็ไปไกลเข้ามาใกล้ๆ
เอาบึ้มบึ้มบึ้มไม่เอาเอาบะ
เอาไป ไป ข้างล่าง ลูกคอก
อืม
น่าใช่นะ
ขึ้นแบบนั้นไม่ใช่เลย
ยาวมางั้น ลูกคอยาวมา
เอาอีกแล้วครับ โอ้โหคาย คายครับตัวนี้คายครับ
วัด
อยู่ครับ อยู่ครับ
เรียบร้อย
ฟ้าลั่นครับ
ของเขาดีจริงๆครับ
ฟ้าลั่นอีกแล้วครับพี่น้องครับฟ้าลั่นโอ้ ฟ้าลั่นตกเลยครับ ฟ้าลั่นติดเทอร์โบครับนานะครับ นี่ครับ ค่าเวลาครับ จับดีๆเดี๋ยวเกาะ เข่ามือ โอเคครับ เดี๋ยวดูสภาพกันครับ นี่นะครับ หายหางหางหายครับ เอาทั้งแบบนี้แหละครับ ปากเปิกฉีกไปหมดแล้วครับ ไปลุยต่อครับ ปลาไหลซิ่งครับ
ตามจะไม่กัดตามจะ
ฟ้าลั่นมา2แต้มแล้วนะครับตอนนี้ครับ ครับวันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วครับยังไงก็ขอฝากนะครับช่องสายวิ่งฟิชชิ่งไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องเล็กๆด้วยนะครับ ครับวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ